สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คำนางพาทุกคนมาดูบรรยากาศทุ่งนานะ ทุ่งนาที่คำนางเคยมาสามข้าว หรือว่าซ่อมแซมข้าวที่มันหว่านแล้วมันไม่เกิดนั่นเอง วันนี้เราจะมาดูว่าหลังจากที่คำนางซ่อมแซมเสร็จแล้วอ่ะ ผ่านไปเกือบเดือนแล้วทีนะเนี่ย เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะทุกคน โอกาสได้มาดูนา มาดูนา มาดูนานะคะทุกคน มาดูข้าวนี่นา ดูสิ ทำไมมันเหลืองจัง ใบปลายมันเหลืองนะทุกคน นี่ก็ได้ไปซื้อปุ๋ยมาแล้วล่ะ พ่อก็จะจ้างคนหว่านเช่นเคยนะ ดูสิ จ้างคนหว่านกระสอบละ 100 บาท เก้ากระสอบก็ 900 เลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วมาดูจุดที่คำนางซ่อมแซมไปเมื่อหลายอาทิตย์ผ่านไป เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง นี่จำตรงนี้ได้ไหม ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะ นี่ไง โอ้ย ทุกคนเอ้ย <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงไงนะ ตามนี้เลย นะ เหมือนเราซ่อมแซมไปนี่มัน ถ้าให้เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 40% นะ ที่มันโอเคอะ มาหยองมาแยงมากเลยค่ะทุกคน แต่มันมีจุดหนึ่งที่พ่อบอกว่าข้าวมันจะตายอะ ต้องมาดูนะคะ จะตายเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าน้ำมันท่วมนั่นเอง เราจะมาดูกันนะ นี่ ลักษณะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอะ มันเป็นเหลืองๆ แบบนี้อะ แย่เลยค่ะทุกคน เราต้องดูนะว่ามันจะฟื้นคืนชีพได้สักเท่าไหร่ แล้วผลผลิตที่เราได้มันจะมากน้อยแค่ไหน <sighs> ว่าไปแล้วก็น่าสงสารชาวนาเหมือนกันนะ รวมทั้งตัวเราด้วย รวมทั้งพ่อของเราด้วยนะ ซึ่งทำนามาเนี่ย หลายสิบกว่าปี เป็นอะไรที่ปุ๋ยแพงมากค่ะ วันนี้ไปมีโอกาสไปซื้อปุ๋ยให้คุณพ่อนะ ปุ๋ยที่จะเอามาหว่านเนี่ย กระสอบละ 1,000 บาท หรือบางรุ่นบางยี่ห้อ 1,000 กว่าบาท แล้วไงรู้ไหมคะ แล้วคนขายยังมีบ่นอีกนะว่า ปุ๋ยก็ไม่รู้จะเอาปุ๋ยที่ไหนมาขายให้แล้ว ปุ๋ยก็ไม่มีจะขายให้ขาดตลาด มันก็เลยเหมือนทำให้ว่าปุ๋ยมันแพงขึ้น แล้วข้าวล่ะ ข้าวมันไม่ได้แพงตามเลยนะ มันทำให้เราต้องท้อแท้ในการทำไร่ทำนา แล้วก็มีบ่นไปว่าไม่ต้องทำดีกว่าไหม แค่ทำกินเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าทำขายแล้วก็ไม่ได้กำไรมาก เขาก็เลยบอกว่าหาทางหน่อยสิ ที่นาที่เหลือเนี่ย ถ้าไม่ทำนาแล้วจะทำอะไร เราก็มืดแปดด้านเหมือนกัน แต่ปลูกมาม่าก็ปลูกไม่ได้นะทุกคน คำนางก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปแล้วแหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวนากันด้วยแล้วกัน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ